เฮ้ยเขาลงผิดไอ้
หอมดีด้วย อืม เขาก็ทำขายตลาด
เฮ้ย
วันนี้เขาเปิดไหม
นี่แหละ ก็ทาง
เห็นดอกเยอะเหมือนกันแถบแถบเนี้ย
สวัสดีครับ นี่ไม่อยู่ผมในแชทโชว์นะครับวันนี้มาอยู่เกม
ตอนแรกคิดว่าไม่มีนี้ว่าจะซื้อส้ม
Minecraft Minecraft
ส้มมัน
Minecraft
ส้มมันอร่อยไงหน้าเนี้ย
Minecraft P นะ มาเดี๋ยวก่อนเฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยว
ได้ไหม ไม่ได้
เดี๋ยวนะแป๊บนึง
มีอะไร
ตัดคลิป
ไม่มายี่ห้ออื่นก็ต้องเปลี่ยน
ก็กลับมากันต่อนะ จาก
มันมีกล่องรุ่นใหม่
เอ่อ จากอันที่แล้ว
ที่ พี เอสไอรุ่นใหม่เนี่ยก็รุ่นเก่ามันก็ต้องดูได้หมดเลยไม่มีปัญหา
ไปปรับตรงนี้ให้มันใหญ่ขึ้น เฮ้ย
วงแกมมี่ก็รุ่นเก่าก็ดูได้หมด
อันเล็กมันอันนี้มันก็เล็กเล็ก
ทำไม
นี่ฮะเป็นไง skin ผม
มีเนี่ยอย่างเดียวดูไม่ได้
ก็ยังเป็น skin อันเดิมครับ เดิม
ช่อง เอช ดี
อื
ระบบ เอช ดีของมันไม่ปล่อย
ม
ไม่ต้องเปลี่ยนหรอก
ก็ไม่เปลี่ยนนะแต่เราต้องใช้สิทธิ์ของเราว่ามันต้องปล่อย
เดี๋ยว
เราไม่
สัญญาณมา
เดี๋ยวไปนอนดีกว่า
เราไม่ค่อยได้ดู
เหมือนที่เขาโทรไป
ไม่มีอะไรครับ
เรียกบริษัทเนี่ย
อ่าวันนี้จะมาทำทำ
ไปฟ้องสคบ
ก็นี่โทรไป
ทำทำ
มันบอกว่าให้
ทำทำอะไรกันดี
พี่ไม่ได้พี่จำคำสั่ง
เย้เยสวิสรู้แล้วไม่ใช่ละ
ผมก็บอกหมดแล้ว
เออ
จบไป ไม่
ถ้าเขาพูดมาไงพี่จำจำที่พูดแล้วก็
ชอบ ชึบปึ๊บปึ๊บ
พี่โทร
รู้เลย
บอกพี่แล้วก็
มีอย่างเดียวลูกธนูเจ้า
เออ
ได้มาสี่อัน
เขาว่าจะติดต่อถามหลายวันเลยจำ
ไม่มีใยไม่ไม่มี ไม่มีใยมีไม้
กี่โมงแล้วลูกบายเดี๋ยวสามโมงไปเรียนนะลูกนะ
ครับ
อ้าวอัดคลิปอยู่เหรอไม่บอกนะก็ตะโกนพูด คลิปแบบไม่อัดเดี๋ยวเพื่อนโอ้ไม่คนอื่นได้ยินให้คนอื่นพูดเอง ไม่ใช่เวลาอัด ไม่งั้นมันเสียงแทรก
นี่มันก็ได้ยินแล้วนะเอ้ย
ไม่ใช่เสียงคนอื่นก็จะเข้าไปไงเข้าใจไหม
ก็ใช่ เมื่อกี้น้าคุยครับอย่าไปสนใจครับ
ซื้อบัตร
นี่มาจากไหนเป็นทีทีนี่ อ๋อก็ว่าอยู่ตรงไหนไม่ได้
ไปดูทูมายังอะ ยังอ่ะ ไปแลกห้าร้อย นิ้วมันก็โอสี่นิ้วก็ประมาณนั้นแหละ
เดี๋ยวนะ ไม้แล้วก็มี เอ้ยไม่ใช่ไม้ดิ ขวานเราก็มีเอ้ยอ่ะ
ประมาณครึ่งเดียวหมูตุ่มสี่นิ้ว
เอ่อ ไปบุกถ้ำกัน ลงเหมืองลงเหมืองเอ้ยเออเสร็จตรงตอนไหน
เฮ้ยมันเสียดายเครื่องเก็บไว้ไงมันสูง
โอ้ไม่กล้าเข้า ทางยังไม่มี โอ้ เก่งมากเลยนะ ไหน ข้ายอมลองก็ยอม จะรู้ว่าคืออะไร ไม่อยู่ลืมตามาสักห้านาทีแล้วไม่ต้อง แล้วไม่ต้องหลับตาเลยสักวินาที ถึงแม้ว่าลมจะแรงเท่าไรกั้นใจให้ดีไม่ยอมไม่ยอมไม่ฟื้น ไม่กล้าลง ขึ้นกันขึ้นขึ้นแล้วมันก็ขึ้น ผลักเพื่อ
ห้าหลังสี่ร้อย
ไปสิเฮ้ยไป ชึบ ปึ๊บ
เดี๋ยววันที่สามที่สี่ที่ เขาไอ้ไอ้นี่ให้อ่ะ
เก่งมาจากที่ใดโว้ เฮ้ย เหมือนวาร์ปเลย รู้แล้วทำอะไร
นี่ เหมือนไอ้เนี่ยนมแตกพานอ่ะหรือจุกแตกอะ
ไปหาเหล็ก ทำแบแบแบดีกว่า ที่ปั๊มหินที่ปั๊มหินที่ปั๊มหิน เดี๋ยวนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว หนึ่งสาม เออ เฉย ให้หมดเลย แล้วทำ infinity ดีกว่า บ๊ายบาย
แปลว่าอะไร
เอา ไว้ กู
Infinity แปลว่าอะไร ไม่รู้จบ
ไม่ใช่ ไม่มันขาดบล็อกต้องไปหาเหล็กเพิ่ม
แล้วไอ้ออกถูกไหมเนี่ย
ปัดโอ้ยป้าเอ้ยเรา เดี๋ยวต้อง ไปหาเหล็กกัน เออที่จริงเอาไปขาย หนึ่งสาม หนึ่งจุดหนึ่งสอง ชึบปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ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  อืม
หวานซื้อแกง
ประมาณนี้แหละ
น้าเซเว่น แกงเปิด
ไปกันเล จง
ฮะ
ลงเหมือนเดิม เหมือนที่เราเคยตายมาแล้วนะ
ออมไหน
นัดต่อนัด
แกงอะไรแกงอ่อม
เห็ดใส่ผักใส่เห็ดอะไรเนี่ย
ก็เนี่ยแหละก็แกงเห็ด
แล้วใส่ปลาร้า
อืมเนี่ย
เกือบตก
สี่สิบบาท
เหล็กมีป่ะอุ้ยยังมีเว้ย
เยอะ
เฮ้ย
แต่ต้องบอกมันว่าน้ำน้อยไม่งั้นใส่น้ำเยอะเกิน อืม
ก็ชิปเลยตรงนี้ ไม่ตายอ่ะ อืม เพื่อความปลอดภัยและทรัพย์สิน หมดยัง เสียวอ่ะ เสียนเหรอ โอ้ย มาตกมาอืมอืม ไม่มีบล็อก เออทำไมอ่ะ ลงครับ
เป็น ผัด
ต่อขึ้นไป ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ อืม เฮ้ย ก็ขุด ขุด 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 ไปทำอะไร ขุดไปต่อ ที่เออ เออแต่ว่าไปมาจ้ะ เห็นหน้ามาจาก ตรงนี้แล้วมั้ง ที่ที่เราเคยตาย
น้ำไหม
กิน โอเคถึงแล้ว ถึงมาก เฮ้ยถึงถึงโอ้โหออกได้แล้วย่าฮ่าฮ่า อืม โอ้ยเกือบตาย อืมบ้าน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  อืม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  ยาสปาซาลา โยเฮ ซอมบี้ซอมบี้บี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  โยเฮ ซอมบี้บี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  หนึ่งสอง อ่านก็เยอะแล้ว อืม
เอาเลย
เอาลูกไม้
เอาเลย เราก็ว่าแต่
ต่อต่อ แค่นั้นแหละบ้านแล้วก็สมบูรณ์ สิบนาทีแล้ว จะหยุดเลยหรือว่า โอ้เดี๋ยวทำที่นี่ก่อน
นม
เดี๋ยวผมจะมา ทำอะไร
ร้อนค่ะ
สี่อัน เก้าสามยี่สิบเจ็ดโอ้ ต้องเก้าต้องยี่สิบเจ็ดอันเลย
กินนม
ก็วันนี้ วันนี้ขอบายบาย เพียงเท่านี้นะครับ จู้